จากกรณีข่าวนะ เรื่องของการ เจ้าวาด ที่อยู่ที่โคราชเนี่ยที่เป็นข่าวอยู่เนี่ย เหตุผลมันเกิดจากอะไรครับเกิดจากการละเมิดพระธรรมวินัยตัวเดียวเลยเงินทอง เงินทองตัวเดียวเลยแม้แต่พระพม่าที่เข้ามาเป็นเจ้าวาดในประเทศไทยถามหน่อยครับว่าเป็นได้ยังไง แล้วพระไทยที่มีคุณภาพมันหมดแล้วเหรอ มันบ่งบอกถึงอะไรครับ มันบ่งบอกถึงอะไรครับที่จังหวัดกาญจนบุรีนี่ก็อีกอีกเรื่องหนึ่ง แล้วไล่พระลูกวัดซึ่งเป็นคนไทยหนีหมด แล้วที่โคราชนี่อยู่สีคงสีคิ้วที่เป็นข่าวอยู่นี่ ก็จริงๆไม่ได้มีอยู่แค่นี้ครับทุกวัดเป็นหมดครับ ปัญหาคือเจ้าวาดนั้นอยู่วัดเรียกว่าสนองกิเลสด้วย ถ้าเราหยุดเรื่องปัญหาเงินทองเรื่องเดียวอะ จบ เรื่องเงินเรื่องทองถ้าหยุดเรื่องนี้เรื่องเดียวจบกับผลประโยชน์ ผลประโยชน์มันอยู่เหนือพระธรรมพระวินัยก็เลยทำให้พระสงฆ์องค์สามเณรไม่เป็นพระเป็นสงฆ์ให้ ไม่เป็นภิกษุ คุณดูสภาพสิ อยู่กินข้าวเขาครับแต่บอกว่าเป็นพื้นที่อธิปไตยของวัด แปลอะไรคิด บ้านวัดโรงเรียน มันต้องพึ่งพาอาศัยกันบ้านกับวัดผัดกันช่วยก็อวยชัยถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทางปัญหาคือหนึ่งคลองตนไม่ได้สองคลองโยมไม่ได้สามคลองวัดไม่ได้ คลองตนก็คือคลองตนสำรวมในสิกขาบทไม่รับเงินรับทองไม่ละเมิดพระธรรมพระวินัย ไม่มักมากในเงินในทองไม่ไม่เห็นแก่ผลประโยชน์ครับเงินนี้มันไม่มีความจำเป็นต้องไปยุ่งครับให้เป็นเรื่องของโยมไปไปแก้กฎหมายถ้าไม่แก้กฎหมายเรื่องนี้มีแต่ตายกับตายครับ พระสงฆ์องค์สามเณรนั่นแหละจะพังเอง ภิกษุพังเองครับจากความมักมากในเงินในทองของคนไม่กี่คนนะ เราดูสิครับ เราดูที่เป็นข่าวเป็นข่าวอยู่เนี่ยแล้วถามว่ามันเกิดจากมูลเหตุมันเกิดจากอะไรทุกคนรู้หมดเกิดจากเงินตัวเดียว ถามว่าเมื่อเกิดจากเงินตัวเดียวทำไมไม่มีใครคิดจะแก้ไข ทั้งที่ปัญหาเรื่องนี้มันกระทบเป็นวงกว้างต่อพระพุทธศาสนาแล้ว มัน คือวันนี้เครดิตพระสงฆ์องค์สามเณรแทบจะพังแหล่ไม่พังแหล่อยู่แล้วครับ พระผู้ใหญ่ยังนิ่งดูดายและขบวนการบริหารจัดการเรื่องนี้มันต้องเด็ดขาดครับ เจ้าวาดนี้ เจ้าวาดห่วงวัดมันเกิดจากอะไรเกิดจากการละเมิดพระธรรมวินัยนี่แหละเกิดจากการปล่อยให้ละเมิดการปล่อยให้พระภิกษุรับเงินรับทองเนี่ยครับพระธรรมวินัยไม่อนุญาตให้รับแต่เราปล่อยปละละเลยให้ละเมิดพระธรรมวินัย จนสุดท้ายไอ้เงินตัวเดียวเนี่ยครับทำให้เราได้เห็นพระหวงวัดเราทำให้เราแม้แต่พระพม่ายังเข้ามาเป็นเจ้าวาดในประเทศไทยแล้วขับไล่พระไทยซึ่งเป็นเจ้าของเจ้าของแผ่นดินครับ แผ่นดินบรรพบุรุษของไทยเนี่ยสร้างไว้ให้ลูกหลานไทยครับ แต่คุณไปเอาต่างชาติต่างแผ่นดินมาเหยียบหัวคนไทยอ่ะ ซึ่งมันประหลาดไหมครับ เนี่ยอยู่จังหวัดกาญจนบุรีเห็นไหมครับ พระสงฆ์องค์สามเณรในประเทศไทยเราเป็น คนของแผ่นดินครับเราเป็นคนไทยครับแผ่นดินทุกตารางนิ้ว บรรพบุรุษของเรา รักษาไว้ให้ลูกหลานวันนี้ไม่รู้ไปเอาใครที่ไหนมาก็ไม่รู้ไม่ไม่ใช่คนไทยเป็นไม่ใช่คนในแผ่นดินไทย แล้วมาเป็นเจ้าวาดแล้วสุดท้ายไอ้พวกนี้ไม่มีเมตตาแต่ถ้ามีเมตตาเนี่ยไม่ได้มีปัญหานะครับมีพรหมวิหารธรรมปัญหาคือถ้าเราหยุดเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย ผลประโยชน์เมื่อผลประโยชน์ไม่อยู่เหนือพระธรรมพระวินัยเนี่ยครับ ก็คือไม่ให้รับเลยครับแล้วเรื่องเงินของวัดเนี่ยเจ้าวาดไม่ต้องยุ่งครับให้มันเป็นหน้าที่อุบาสกอุบาสิกาเขาเอาใครจะลักใครจะขโมยใครจะกินก็ให้เขากินไปเงินวัดเงินสงฆ์นั่นนะ เราอย่าไปอ้างเราอย่าไปสนใจครับเพราะถ้าตราบใดที่เรายังปล่อยให้ พระภิกษุละเมิดพระธรรมพระวินัยกันอยู่แบบนี้ครับแล้วรับเงินรับทองกันอยู่แบบนี้ไม่แคร์พระธรรมพระวินัยกันอยู่แบบนี้มีแต่พังกับพังครับ แต่นี่ไม่ได้เป็นทั้งหมดนะครูบาอาจารย์ที่เป็นฝรั่งเห็นไหมเขาอยู่กับพระรูปอื่นได้ แต่พระไทยบางทีพระพระไทยคนไทยแท้ๆนี่ พยายามที่จะอยู่คนเดียวเกิดจากอะไรครับ ก็อย่างที่เห็น บางทีถ้าเราดูให้ดีคนพวกนี้มันการที่อยู่หลายๆคนเนี่ยมันทำมันทำความชั่วยาก พูดง่ายๆว่าอยากจะกินรวบทุกเรื่องนั่นแหละ แล้วปัญหาเนี่ยมันคือภิกษุพวกนี้ผลประโยชน์ตัวเดียวเนี่ยครับมันทำลายวัดวารามของเราอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องอื่น หากเราหยุดผลประโยชน์พวกนี้หยุดกลุ่มผลประโยชน์เพราะธรรมพระวินัยไม่ให้รับอยู่แล้วเงินกับทองเนี่ย ฉะนั้นเราชาวพุทธจะคัดกรองน้ำเสียออกจากน้ำดีได้อุบาสกอุบาสิกาต้องเรียนรู้วินัยบัญญัติของพระ ท่านรู้ไว้ว่าทานของพระพุทธเจ้าไม่มีแม้แต่คำเดียวที่อนุญาตให้พระรับเงินรับทองไม่มี ถามว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นในบ้านเราเมืองเราครับ พระสงฆ์องค์สามเณรนั้น เอาแค่ผ้าเหลืองแต่ไม่เอาวินัยบัญญัติใครเอาวินัยบัญญัติมาพูดโอ้ยยังกับผีโดนน้ำร้อนแล้วโดนด่ากันสาดเสียเทเสีย แล้วเราชาวพุทธในประเทศไทยเนี่ยครับ อุบาสกอุบาสิกาคุณก็คือพุทธบุตร เจริญพรยศศิลามณีเราคือพุทธบุตร อุบาสกอุบาสิกาก็คือพุทธบุตรมีสิทธิพระพุทธองค์นั้นให้เราประกาศศาสนาในการประกาศศาสนาก็คือเปิดเผยพระธรรมพระวินัยไม่ใช่ปกปิดนะครับ พอปกปิดอย่างนี้สิ่งที่มันเสียหายคือ วงการสงฆ์ย่อยยับป่นปี้เพราะอะไรเพราะพระภิกษุ ที่บวชเลี้ยงญาติพวกนี้ที่บวชโดยไม่แคร์พระธรรมพระวินัยเนี่ยที่บวชเข้ามาหาเงินเลี้ยงญาติเนี่ยมองเอาผลประโยชน์เป็นตัวตั้งไม่ได้เอาพระธรรมวินัยเป็นตัวตั้ง วัดเนี่ยเราสร้างด้วยเงินญาติโยมหมดนับร้อยนับพันล้านแต่ละวัดเนี่ย แต่ถามว่าให้เจ้าวาดอยู่คนเดียวอะเจริญพรคุณโยม ให้เจ้าวาดอยู่คนเดียวมันไม่ได้มีแค่วัดนั้นนะทุกวัดในประเทศไทยเป็นหมดครับจะหาเจ้าวาดที่ไหนที่มีพรหมวิหารธรรม ถ้าตราบใดที่คุณยังเอาเงินเป็นตัวตั้งเนี่ยครับการขับเคลื่อนพระศาสนาขับเคลื่อนด้วยเงินทั้งที่พระพุทธเจ้าสี่สิบห้าพรรษาเนี่ยไม่มีพระภิกษุรูปใดในสมัยพุทธกาลเขารับเงินรับทองแม้แต่รูปเดียว แล้ววินัยบัญญัติก็บอกอยู่แล้วว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้ไม่รับซึ่งเงินในทองไม่ยินดีในเงินในทอง และหนักสุดขับหันไปทิ่มแทงผู้ที่เป็นกองหนุนน่ะ กองหนุนก็คือทายกทายิกาอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายเนี่ย เป็นไปได้ไหมครับที่เราพระสงฆ์พระองค์สามเณรจะประกาศเลยฉันไม่รับแม้แต่บาทเดียวอาตมาคนหนึ่งแหละประกาศเลยไม่รับอ่ะ ถึงแม้อยู่เนี่ยอาตมาอยู่เนี่ยจะไม่ขอยุ่งเด็ดขาดเลยให้เป็นเรื่องของโยม เพราะอะไรมันวุ่นวายครับเงินน่ะนะ แล้วมันทำให้เราเสียสมณสารูปแล้วพระธรรมวินัยพระพุทธเจ้าเขาบอกว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้ไม่รับซึ่งเงินซึ่งทองครับโยมจัดการกันให้หมดไปแก้กฎหมายเนี่ยวัดเนี่ยให้เป็นหน้าที่ของโยมไปเจ้าวาดไม่ต้องไปยุ่งครับพอยุ่งก็เลยกลายเป็นหวงหวงผลประโยชน์หวงวัดหวงวาวัดกูของกูอยากเงินตัวเองสร้าง ได้สร้างไหมและที่สำคัญกินข้าวชาวบ้านครับแต่ถามว่าทำไมไปด่าชาวบ้าน เจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดควรที่จะจัดการ พระภิกษุเจ้าวาดอยู่กับชาวบ้านไม่ได้ ท่านปล่อยไว้มีแต่จะทำทำลายศรัทธาญาติโยมที่มีต่อพระภิกษุ ภิกษุแบบนี้มีอย่างเดียวครับ ตัดหางครับนั่นคือให้อยู่ในวัดถึงอยู่ในวัดก็ไม่ควรให้มีตำแหน่งเนี่ยตำแหน่งแห่งหนครับ หนึ่งครองตนไม่ได้สองครองวัดไม่ได้สามครองศรัทธาญาติโยมยังไม่ได้เลย ท่านเอาบรรทัดฐานอะไรอ่ะ ใช่ไม่ใช่ แล้วถามหน่อยว่าเราคือทุกวันนี้สิ่งที่เราควรที่จะอนุเคราะห์ญาติโยมนี่สังฆทานไอ้ไอ้พระไตรนี่หยุดเวียนกับหยุดเวียนไม่งั้นร้านสังฆทานที่อยู่คู่สังคมไทยมานับร้อยปีนี่ชิบหายหมดครับ เจ๊งหมดแล้วถามว่าทุกวันนี้เอาสังฆทานนี่มาขายแข่งโยม มันหยุดได้แล้วครับหยุดรับเงินรับทองหยุดเด็ดขาดโยมก็หยุดใส่ซองใส่ซองหยุดโอนครับหยุดทำบุญด้วยเงินแสนหยุดทำบุญด้วยเงินล้านครับ ออกกฎหมายกฐินผ้าป่านั้นเป็นโยมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยบริหารเงินกฐินผ้าป่านะพระไม่ต้องยุ่ง เพราะปัญหามันเยอะครับแทนที่บวชแล้วจะเป็นเงินเนี่ยมันคือตัวกิเลสเลยความโลภ ได้มาห้าร้อยอยากได้พันเนี่ย กราบนมัสการครับผมพระอาจารย์จริงๆแล้วประเด็นเนี่ยมีแต่พระใหม่ๆนะอย่างอาจารย์มหาภานุวัฒน์ท่านก็สู้ จริงๆพระใหม่ๆพระหนุ่มๆเขาสู้เพราะอะไรเขาเขาเห็นภัยในทางพระพุทธศาสนาของเรา เพราะวันนี้พระสงฆ์องค์สามเณรท่านต้องรู้ว่าถ้าเราไม่เอาความจริงมาพูดนี่จะวิกฤตศรัทธามากกว่านี้อีก ถ้าเราไม่หยุดเนี่ยเราต้องหยุดทุกคนต้องหยุด ต้องหันกลับมามองว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นกับพระสงฆ์องค์สามเณรครับเขาไม่ได้ ศรัทธาในพระรัตนตรัยของญาติโยมไม่ได้เสื่อมครับไม่ได้เสื่อมแม้แต่นิดเดียวเขาอยากอยากจะศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าใจจะขาดเพียงแต่เราพระสงฆ์องค์สามเณรนั้นเน้นที่จะปิดบังสิ่งที่พระพุทธเจ้าเปิดเผยพระพุทธองค์บอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมที่เราแสดงแล้วเนี่ยเป็นของตื้นปรากฏเปิดเผยแยกขยายแล้วดันไปกบพระธรรมของพระองค์ปิดบังเอาไว้ไม่ให้ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายรู้ธรรมรู้วินัยของพระกลัวอะไรครับกลัวหาเงินไม่ได้แล้วเงินทองลดหรูพระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นกามคุณสุดท้ายคุณญาติคุณโยมที่เจ็บปวดที่สุดจริงๆแล้วอาตมาน้ำตาตกในนะก็คือการฟ้องพระฟ้องชีฟ้องโยม ไอ้ฟ้องโยมนี่ไม่ควรเลยอย่าแตะโยมนั่นนะ แม้เขาจะมาขโมยของในวัดเนี่ยวินัยบัญญัติยังไม่ได้อนุญาตให้ฟ้องนะครับ เพราะพระไม่มีสมบัติครับเราหยุดมีสมบัติสิ เราหยุดมีสมบัติเราไม่ต้องมีสมบัติครับ แล้วญาติโยมเดี๋ยวเขาก็กลับมาครับ พระสงฆ์องค์สามเณรปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเขากราบนะการที่เขาเอาข้าวให้ปั้นหนึ่งโอ้ยนอบน้อม ก็คงประมาณนั้นครับพระอาจารย์ขี้เกียจไปเถียงด้วย มีแต่คนเก่งๆทุกวันนี้ในประเทศไทยทานของพระพุทธเจ้ายังแยกไม่ออกเลยว่าทานจริงๆคืออะไร ปัญหาคือเราต้องเอาความจริงมาพูดเราต้องพูดด้วยความเมตตาโยมเราต้องพูดโดยไม่หวังที่จะเอาเงินเอาทองโยมให้โยมเขาเก็บไว้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเขาเถอะ เพราะยังไงเราก็มีภัตตาหารในบาตรอยู่แล้วครับถ้าพระสงฆ์องค์สามเณรปฏิบัติดีปฏิบัติชอบญาติโยมเขาจะปวารณาเอง ใช่ครับพระอาจารย์ ถามว่าณเวลานี้ สิ่งที่เราได้เห็นเนี่ย ถามก่อนครับจังหวัดกาญจนบุรีเกิดอะไรขึ้นทำไมพระพม่าจึงกลายมาเป็นเจ้าวาดสุดท้ายไล่พระไทยออกจากวัด ไม่ได้ พระทหารถ้าไม่ได้ประเคนถ้าเป็นพระปฏิบัติก็ฉันไม่ได้ปฏิบัติไม่ปฏิบัติก็ต้องฉันไม่ได้อยู่แล้วแหละ มันก็จะเป็นภัตวิบัติ ภัตวิบัตินั่นก็คือเป็นภัตที่ทำกัปปิยะไม่ขึ้นกัปปิยะไม่ได้ ฉันไม่ได้ โยมโยมเดินถือหม้อแกงเนี่ยมาถึงกลางศาลานี่ แล้วปรากฏว่าไม่มีคนถือช่วยพระไปช่วยเขานี่ภัตนั้นฉันไม่ได้ทั้งทั้งวัดเลยนะครับมันเป็นภัตวิบัติคือเขายังไม่ได้ประเคนครับ ใช่ครับเนี่ย สิ่งที่พระอาจารย์เอายกทั้งบาลีทั้งภาษาไทยมาให้ฟังนี่ มันเป็นภัตวิบัติทำกัปปิยการกไม่ขึ้นทำกับเขาเรียกว่าทำกัปปิยะไม่ได้ เราถ้าเอาพระธรรมพระวินัยจริงๆพระสงฆ์องค์สามเณรเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็น เป็นเนื้อนาบุญของแม้แต่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนะครับแม้แต่นาคทั้งหลายนี่ก็เป็นเนื้อนาบุญของเขาเพราะเทวดาก็คือนาคก็คือเทวดา ฉะนั้นพระสงฆ์องค์สามเณรเนี่ยสุดแล้วครับอยู่ที่พระสงฆ์องค์สามเณรเราเนี่ยเราต้องตีโจทย์เรื่องนี้ให้แตก ตีโจทย์เรื่องนี้ให้แตกเหตุแห่งความเสื่อมเกิดจากอะไร มันเกิดจากอะไรมันไม่ได้เกิดจากภิกษุในธรรมวินัยนะครับแต่มันเกิดจากกลุ่มที่อาศัยคาบของพระภิกษุ แล้วหาเงินหาทองกันแบบไม่ได้แคร์ธรรมไม่ได้แคร์พระวินัย แล้วพระสงฆ์องค์สามเณรที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยท่านอยู่ในกรอบของศีลอยู่ในธรรมนี่พลอยโดนหางเลขไปด้วยณเวลานี้สิ่งสำคัญพระสงฆ์องค์สามเณรเราไม่ต้องไปกลัวว่าเราจะอดครับเราเอาพระธรรมพระวินัยของพระพุทธเจ้ามาสอนครับอยู่ที่ไหนก็ไม่มีอด ไม่มีคำว่าอดเชื่อเถอะครับว่าหากเราปฏิบัติตามพระธรรมพระวินัยนี่พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพนี่ ไม่ทำให้เราอดครับ ไม่อดแล้วเราจะเจริญงอกงามด้วยอายุวรรณะสุขภละ อย่าไปกลัวครับสุดท้ายญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายก็กลับมา ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่เท่าผู้ที่เจริญด้วยสิกขาบทเนี่ยสำรวมในสิกขาบทของพระพุทธเจ้า สิกขาบทที่พระองค์บัญญัติไม่ยังความชิบหายให้แก่ภิกษุ สามเณรครับ ใครอ่ะ แล้วโทรมาทำไมเนาะใครเนี่ย วันนี้สิ่งสำคัญเนี่ยครับก็คือเราต้องมาช่วยกันเปิดเผยครับอย่าปกปิด อย่าปกปิดแล้วให้โยมเขาได้รู้ครับและที่สำคัญเนี่ย ท่านเชื่อแต่ครับว่าทันทีที่ท่านทำจัดการเรื่องของเจ้าวาดเนี่ย ให้ไม่ต้องมีชื่ออยู่ในบัญชีเงินฝากวัด มันจะแก้ปัญหาพระหวงวัดได้ทันทีครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับบัญชีเงินฝากวัดครับ และทีนี้สามปีห้าปีต่อจากเนี้ยถ้าเราหยุดเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย มันจะทำให้พระสงฆ์องค์สามเณรของเรานั้นสำรวมในสิกขาบทมากขึ้น ใช่ครับพระอาจารย์พระอาจารย์บอกว่าพระสงฆ์สมณะคือเนื้อนาบุญอันสูงสุดถ้าอยู่ที่ทำตนถ้าทำตนไม่ดีกรรมก็หนักตาม อาตมาไม่มีห้องแอร์นะสุรชัยงัดโคกกวด อยากจะติดให้ไหมล่ะ ไม่มี พัดลมยังไม่มีเลยทุกวันนี้พูดตามหลักของความจริงเพราะอาตมาไม่ได้รับเงินไม่ได้รับกิจนิมนต์และแจ้งเจ้าคณะอำเภอว่าหลวงพ่อครับผมไม่ขอรับกิจนิมนต์ด้วยหลวงพ่อมีหนังสือมาให้ไปร่วมทำบุญในวันที่สิบเก้า ร่วมทำบุญในวันที่สิบเก้าไม่รู้จะไปหรือเปล่า ไม่รู้จะไปหรือเปล่าก็ต้องดูกันอาจจะไม่ไป แจ้งท่านแล้วว่าไม่รับกิจนิมนต์ เพราะอาตมานั้นตั้งอกตั้งใจว่าชีวิตที่เหลือเนี่ยจะถวายเป็นพุทธบูชา เราก็ไม่ได้ลำบากนะไม่มีเงินนี่ถามว่ามีเงินไหม แล้วถามว่าเอาเงินที่ไหนเติมเน็ต เมื่อวานนี้โยมขอเบอร์โทรศัพท์ไป แล้วเขาก็เติมมาให้หกร้อยครับโยมขอเลขบัญชีแหละแต่อาตมาบอกไม่ให้ไม่สะดวกไม่ให้เลย ไม่ได้ให้ เพราะถ้าโยมสะดวกเนี่ยก็คือโยมโอนเติมครับเติมเลยอาตมาไม่สะดวกที่จะให้โอน ก็พูดตามนี้ เพราะอาตมานั้นไม่ได้บวชหาเงิน เพราะเราเรามองว่าเงินเนี่ยมันทำให้เกิดกิเลสครับตัวอาตมาเองก็ต้องหยุดครับ หยุดเพื่ออะไรครับ วินัยบัญญัติถ้างอกงามเนี่ยมันก็ทำให้เรานั้นเป็นเนื้อนาบุญของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนั้น ต้องต้องศรัทธาต้องเชื่อมั่นในวินัยบัญญัติครับ ไม่เป็นไรครับพระอาจารย์ค่อยๆเป็นค่อยไปพระอาจารย์ผมไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นนะแต่พูดถึงว่าณเวลานี้สิ่งสำคัญที่ผมทำอยู่เนี่ย เพียรพยายามทำตนแต่เรากลุ่มที่บวชเลี้ยงญาติเนี่ยพระอาจารย์ก็คงจะเข้าใจความหมายอยู่เนาะ เข้าใจความหมายปัญหามันมันเกิดจากพวกนี้จริงๆพระสงฆ์องค์สามเณรที่ท่านอยู่โดยปกติมันไม่เป็นไรเลยนะ ไม่เป็นไร แล้วที่สำคัญพวกที่ได้เงินแสนเงินล้านเนี่ยครับพวกนี้ฟ้องโยมนะ มันมีพระผู้ใหญ่เลยนะอยู่แถวแถวนั่นน่ะแถวแถวไป แถวแถวฟาร์มโคนมนะ ฟ้องโยม โยมนั้นเดินทางมาขึ้นศาลพันกว่ากิโลครับ พันกว่ากิโลครับ คุณโยมทวิกาบอกว่าเงินที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะแต่เอาไปซื้อรถส่งลูกเมียมันไม่ได้ จริงๆวินัยบัญญัติมันไม่ได้จริงๆนะทวิกานะ พระคำถามสัจจะมีความสำคัญไหมอู้สัจจะต้องสำคัญอยู่แล้วครับ ดาดนตรีเพลงบันเทิงสัจจะนั่นมันเป็นเรื่องของบารมีเลยนะ มันหนึ่งในบารมีสิบทัศของพระพุทธเจ้าเลยนะสัจจะนี่ ใช่ครับอาจารย์เขาเล่นกันเป็นพานหรือเป็นกองเลยตรงเนี้ยมันสร้างปัญหาให้ทางพระพุทธศาสนาภาพลักษณ์พระสงฆ์องค์สามเณรมันพัง พังเพราะยอดเงินที่เขาได้เนี่ย มันพังเพราะยอดเงินแล้วสุดท้ายพระดังๆเนี่ยครับคุณรู้ไหมครับฟ้องพระฟ้องชีฟ้องโยม ตรงเนี้ยคือจุดจบเลย หลายคนอาจจะคิดว่าคุณรู้ไหมครับโยมเนี่ยการที่เขาใส่ข้าวเนี่ย เขาลุกขึ้นนึ่งข้าวตีสามตีสี่เพื่อจะใส่บาตรตอนเช้าเนี่ยเขาต้องคัดอาหารที่ดีที่สุดนะในบ้าน เขาต้มแกงหม้อหนึ่งเนี่ยครับเขาคัดเอาแต่ตับแต่ไตแต่โอ้โหเนื้อเลือกเอาเนื้อที่ดีๆที่สุด แทบครึ่งหม้อครับแล้วลูกเจ็ดคนแปดคนเนี่ยกินอีกครึ่งหนึ่งพระสงฆ์รูปเดียวเนี่ยเขาถวายพระสงฆ์รูปหนึ่งเนี่ยครึ่งหม้อครับ คุณธรรมอะไรครับทำให้เขาทำดีกับเราขนาดนั้นครับ คุณธรรมอะไรครับผมไม่หาธรรมไง ให้โดยไม่อาลัยในทรัพย์ ให้โดยไม่เครือบแคลงสงสัยในพระสงฆ์องค์สามเณรแม้แต่น้อยเนี่ย เจริญพรคุณโยม นึกออกไหมครับแล้วถามว่าทำไมไปฟ้องเขาอะ และที่สำคัญผู้หญิงบางคนนะครับอุบาสกบาสิกาบางคนนะเขาเขาถวายสมมติเขาถวายปัจจัยอาตมามาแสนหนึ่งล้านหนึ่งอย่างเงี้ย รู้ไหมครับว่าวันหนึ่งอาตมาเอาเงินแสนเงินล้านที่เขาถวายเนี่ยครับ เอาไปจ้างทนายฟ้องเขาอะ เจ็บปวดไหมครับ ถ้าอาจารย์ทำผิดเห็นผิดลูกศิษย์ไม่สามารถท้วงติงได้เลยเหรอครับอยากทราบ จริงๆถ้าตามทำตามวินัยมันก็ มันก็ประมาณนั้นนะ แล้วทีนี้คำถามคือณเวลานี้การที่พระสงฆ์องค์สามเณรเล่นงานกันหวงวัดนี่ก็กำหนักอยู่แล้วนะ นี่ดันไปฟ้องโยมไปทำลายใครกับทำลายคนที่เอาแกง ที่ดีที่สุดถวายเราอะ ใช่ครับทำให้ศรัทธาญาติโยมนี่เสื่อมเกิดจากการฟ้องร้องมันไม่ใช่มีคดีเดียวนะเขาส่งมาในกลุ่มกลุ่มพวกเราเนี่ย อาตมาอู้ตายแล้วตกใจ ไม่อยากจะเชื่อทำเข้าไปได้ไงแล้วไปดูพระที่ฟ้องครับ พระที่ฟ้องนี่ หลักล้านทั้งนั้นกับเงินนะ แล้วนั่งมีแต่รถหรูๆทั้งนั้นครับ คิดดูครับ เปรตวัตถุใช่ไหมพระอาจารย์หวงวัด ทุกวันนี้ทุกคนรู้หมดครับพระเจ้าวาดทั้งหมดนี่คือตัวปัญหาเลย บอกเลยคือตัวปัญหาเลย เจ้าวาดที่ไม่หวงวัดเท่าที่อาตมาเห็นเนี่ย มีพระครูกิติพัฒนสุนทรเนี่ยอยู่กับท่านเนี่ยออกพรรษาเนี่ยแป๊บเดียว อันนี้ไม่หวงกับนี่ตัวจริงเสียงจริงเลยเนี่ยวัด วัดศรีจำปาอันนี้ครูบาอาจารย์ของจริงเนี่ยไอ้ที่ดีๆมีแต่ที่จันไรนี่เยอะเลย ไอ้ที่หวงเอาเป็นเอาตายเนี่ยที่เป็นข่าวอยู่เนี่ยหวงเพราะอะไรครับเพราะต้องการบริหารจัดการเงินโดยไม่ให้ใครเห็นนะ แล้วถามว่าเราเอาเราอยู่กับโยมเรากินข้าวโยมเราเอาอะไรไปด่าโยม มันด่าโยมได้ด้วยเหรอมันต้องครองตนให้ได้ครองศรัทธาญาติโยมให้ได้เจ้าวาดนะครับหลักมันนะ เจริญพรคุณโยม คุณโยมบอกว่ากราบนมัสการพระคุณเจ้าอภินนฺโทพุทธะขออนุญาตใช้ชื่อนามนี้นะเจ้าค่ะเจริญพรคุณโยมคนนี้บอกว่ากราบคุณเจ้าสาธุนะคุณโยมนะเอาเงินที่ไหนไปฟ้องชาวบ้านมีเงินให้ทนายไปเกาะกำลังชาวบ้านเลยไม่กล้าเรียนร้องเรียนคือปัญหาคือณเวลานี้เนี่ยพระฟ้องไม่ได้นะครับเพราะขัดต่อหลักพรหมวิหารธรรมขัดต่อความกตัญญูกตเวทิตาต่อข้าวข้าวน้ำของโยมด้วยขัดต่อหลักอภัยทานแล้วยังไปเข้าอาบัติปาราชิกนะท่านต้องรู้ว่าว่ารู้ไว้อย่างหนึ่งนะว่าพระที่ฟ้องเมื่อคดีถึงที่สุดอะท่านอาบัติปาราชิกนะครับ ท่านอย่าลืมนะครับวันหนึ่งผมจะเป็นผู้ตั้งอธิกรณ์ท่านเองแล้วท่านจะรู้ครับ ถ้าหากเราตั้งอธิกรณ์เรายื่นแล้วนะวันนี้เรายื่นแล้วนะพระชื่อดังเนี่ย เรายื่นแล้วครับทีมของเรายื่นไปแล้วถ้าหากท่านไม่ดำเนินการอธิกรณ์เนี่ยเรื่องของโยมเขาจะมีโยมจัดการปัญหาเรื่องนี้ครับ มีแน่นอนครับเพราะอธิกรณสมถานนั้นเป็นเครื่องมือตามพระธรรมพระวินัยของพระพุทธเจ้า ภิกษุรูปใดฟ้องโยมแล้วต้องเข้าสู่อธิกรณ์แล้วต้องถอดผ้าเหลืองครับต้องอาบัติปาราชิกครับ สุดท้ายครับพระอาจารย์บอกถูกต้องเลยเจ้าวาดผู้ปกครองดูแลวัดสมภารเท่ากับภาระของวัด กินอยู่กับวัดแต่ทำลายวัด ทำลายพระสงฆ์องค์สามเณรเจ้าวาดในตัวดีตัวจันไรเลยทุกวันนี้พูดตามเนี้ย พูดตามนี้ครับแล้วทุกวันนี้ครับเข้าไปนี่ล็อกวัดเลยนะ ยึดวัดยิ่งวัดไหนที่มีญาติพี่น้องอยู่ใกล้วัดคุณไม่ต้องห่วงครับ โอ้โหใครจะไปอยู่กับเขาได้ล่ะที่นี่ แล้วพระผู้ใหญ่ก็ดันไปตั้งเจ้าวาดให้อีกนะ แทนที่จะเลี่ยงไม่ตั้งครับ ไปตั้งเห็นอยู่รูปเดียวอย่างเนี้ยแล้วถามว่าเขาถามเงิน กฐินเงินพระป่าคุณจะเอาไปให้เจ้าคณะจังหวัดดูทำไมครับ คุณต้องให้ชาวบ้านเขาดูครับมันเป็นเงินชาวบ้านเขาเงินวัดน่ะนะ ปัญหาคือเจ้าวาดคิดว่าเป็นเงินตัวเองครับ คิดว่าเป็นเงินตัวเองวินัยบัญญัติเขาไม่ให้ท่านถือหรอกวินัยบัญญัตินะ แต่เหตุผลคนใดที่ท่านยึดหลักท่านคิดว่าเงินเนี่ยเงินต้องของกูของกูมันไม่ใช่ครับ ท่านต้องเอาวินัยบัญญัติเป็นตัวตั้งครับ พระควรที่จะหยุดวุ่นวายกับเรื่องเงินของวัดได้แล้วครับให้เป็นหน้าที่ของโยมมันจะกินให้มันกินไปมันเดี๋ยวมันเป็นเปรต สุดท้ายท่านนี่แหละที่ทำลายศาสนาทำลายพระ ทำลายพระพุทธศาสนาศาสนาของเราย่อยยับอยู่ทุกวันนี้เพราะพฤติกรรมอย่างเนี้ยถ้าเจ้าเจ้าคณะจังหวัดเนี่ยยังเลี้ยงเนี่ยครับ ท่านรู้ไว้เถิดท่านคือหนึ่งในผู้ทำลายพระภิกษุสงฆ์สามเณรทำลายวัด ไอ้สมภารอย่างพระอาจารย์บอกว่าล่ะภาระวัด เป็นภาระวัดกินอยู่กับวัดทำลายวัดอีกทำลายพระสงฆ์องค์สามเณรในวัดอีก เกิดอัตตาขึ้นมาทันทีมารบอกเห็นช่องบอกเสร็จละ ก็คงประมาณนั้นครับอาจารย์ เงินกฐินเงินผ้าป่าเนี่ยจริงๆแล้วถ้ามาเถนมาเถนเนี่ยก็ต้องกราบไปถึงพระผู้ใหญ่นะครับ ถ้าวันนี้ถ้าท่านไม่แก้ตรงนี้นะครับหยุดให้เจ้าวาดวุ่นวายกับเงินผ้าป่าเงินกฐินครับ เอาวินัยบัญญัติกลับมาครับ ไม่ต้องไปยุ่งให้โยมเขาเลยแล้วไม่ต้องไปเสนอไม่ต้องไปชี้แนะเขาไม่ต้องไปเสนอความคิดเห็นกับเขาครับให้อุบาสกอุบาสิกามีหน้าที่สอดส่องดูแลว่าพระสงฆ์องค์สามเณรต้องการอะไร ขาดเหลืออะไรให้โยมเขาซื้อมาถวายครับอย่าเอาเงินมาถวายเพราะอะไรครับพอถือเงินเนี่ยอีตรงนี้แหละมันทำลายความเป็น เขาเรียกว่าแทนที่จะดูแลอำนวยให้พระสงฆ์องค์สามเณรที่อยู่ในวัดอยู่อย่างมีความสุขและปฏิบัติขัดเกลาตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าคือกลับกลายเป็นมีความพยายามที่จะขับพระขับพระขับเณรออกจากวัดทั้งที่วัดเขาสร้างหมดเป็นร้อยล้านพันล้านครับ สร้างจากเงินญาติโยมทั้งนั้นไอ้แล้วดูครับเขามาจากไหนมาจากพม่ามาเป็นใหญ่ไล่พระในประเทศไทยออกจากวัด พระพม่าเจ้าวาดพม่าไล่พระที่เป็นลูกหลานไทยซึ่งบรรพบุรุษเอาเลือดเนื้อแลกมาเนี่ย ป๊าด ท่านเอาอะไรคิดอ่ะ มันหมดแล้วเหรอแล้วคนไทยนะ ข้อวัดปฏิบัติเหมือนกันหมดครับ เหมือนกันหมด วิวัฒนาการและวินัยบัญญัติเหมือนกันหมดทุกคนนั่นนะ ปัญหาคือบางคนก็แหกวินัยบัญญัติบางคนก็ปฏิบัติตามพระธรรมพระวินัยของพระพุทธเจ้าอย่างเคร่งครัด บางคนก็แหก วันนี้ถ้าตราบใดที่เรายังแหกเรายังไม่หยุดเรื่องของเงินของทองเนี่ย เราไม่สามารถดึงศรัทธาญาติโยมกลับมาได้ สังเกตไหมครับเจ้าวาดเนี่ยที่ถูกแจ้งความอยู่ทางเหนือเนี่ย เกิดจากอะไรครับเอาเงินไปเปย์เงินสามล้านสี่ล้านกลับไปเปย์หมอนวดมันคืออะไรครับ คุณดูข่าวสิครับ ก็ถึงบอกไงเงินวัดเนี่ยพระไม่ต้องไปยุ่งครับให้โยมเขาฟ้องกันเอาครับ คือมันต้องพระผู้ใหญ่นะคุณโยมนะ เราเห็นทุกคนแหละโยมก็เห็นอาตมาก็เห็นเนี่ย เพราะอะไรถ้าเราไม่หยุดเนี่ยวัดนี่เราพระเจ้าวาดเนี่ยสมมติอาตมาเป็นเจ้าวาดเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งครับ คุณอยากกินกินไปครับแล้วมันไม่มีความจำเป็นญาติโยมคอยซื้อสบู่ยาสีฟันมาถวายเอาทุกวันนี้อาตมาอยู่ได้ด้วยข้าวบิณฑบาต หลายคนเอาแล้วโทรศัพท์ท่านเอาเงินที่ไหนซื้อโยมเขาซื้อส่งมาให้ครับเขาเห็นอาตมาทำเรื่องแบบนี้ครับ เขาถามเลยเขาส่งข้อความมาพระอาจารย์เอาโทรศัพท์เพิ่มไหม เอาคุณโยมถวายเอาหน่อย อาตมาก็มาไล่สดเพิ่มเป็นหลายๆช่องเพื่อเป็นการเทศนา เอาแล้วเอาเงินที่ไหนเติมเน็ตอ่ะก็โยมอีกอ่ะโยมในเนี้ยที่ดูเราอยู่ในนี้แหละครับเป็นผู้เติมเน็ตให้ เขาเติมมาทีละหกร้อยทีละพันเราก็สมัครเอาที่นี่นะ เขาเติมให้หมดครับขอเพียงว่าเราเขาเห็นพระสงฆ์องค์สามเณรหยุดเพราะอะไรครับมันก็เกิดอานิสงส์กับเขา มันก็เหมือนหนังสือแหละเนี่ย คือณเวลานี้สิ่งที่เราต้องรีบหยุดคือหยุดเรื่องเงินเรื่องทองครับไม่งั้นพระพุทธไม่งั้นศรัทธาวิกฤตศรัทธานะแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะหยุดจนถึงขนาดลูกพระลูกเณรที่เรียนหนังสือนี่เรียนไม่ได้อย่างอาจารย์มหาภานุวัฒน์นี่ท่านยังเรียนหนังสืออยู่ เราก็ปวารณาท่านหน่อยเนี่ยพระอาจารย์มหาภานุวัฒน์ที่ท่านเรียนอยู่คุณญาติคุณโยมท่านก็สู้เหมือนกันครับ ท่านก็หาปวารณาเช่นกันคุณญาติคุณโยมก็ช่วยกันปวารณาหน่อย แล้วถ้าคุณญาติคุณโยมคนไหนอยากจะได้เบอร์พระอาจารย์มหาภานุวัฒน์ท่านก็ติดต่อมาที่อาตมาอาตมาจะจัดการให้ ช่วยปวารณาท่านหน่อยเพราะท่านก็เหมือนกันกับอาตมานี่แหละท่านหาโยมปวารณาแต่ท่านออกปากไม่ได้เอ่ยปากไม่ได้ พระพุทธเจ้าทิ้งเรื่องมาทิ้งวิธีการเอาไว้ก็คือปวารณา สมมุติเราต้องการหนังสือปริยัติธรรม ธรรมบทปทสามอย่างเงี้ยก็บอกคุณโยมคุณโยมก็ เนี่ย คืออาตมานั้น เดือนหนึ่งอาตมาไม่ได้ค่อยได้มีความต้องการหรอก อย่างปวดฟันนี่คุณโยมก็บอกว่าอาจารย์เข้าไปทำเลยอยู่ในโรงพยาบาลเดี๋ยวโยม คือมันทำฟรีอยู่แล้วครับ แล้วจากนี้ไปก็ไม่ไกลเราเดินไปก็ถึง มันก็ถึงครับปัญหาคือถ้าเราไม่หยุดเนี่ยเราจะได้ภิกษุแบบที่เห็นอยู่เนี่ย คิดว่าวัดเป็นของตัวเองมันไม่ใช่นะท่านท่านไม่ใช่ครับการที่ท่านคิดแบบนี้มันทำลายศาสนาครับท่านทำลายโยมคือทำลายพระพุทธศาสนา โยมทำลายไม่ได้เด็ดขาดครับเราต้องถนอมน้ำใจ เราต้องอยู่กับเขาครับเราต้องโยมพ่อเราต้องโยมแม่ครับ เราจะไปทำลายเขาไม่ได้เขาจะฆ่าจะแกล้งก็ให้เขาฆ่าเถอะ เขาไม่ฆ่าหรอกพระนะ มันมันเป็นไปไม่ได้ครับอาตมานั้นก็เคยเป็นนะไอ้เจ้าวาดเนี่ย เชื่อไหม โยมรักทั้งวัดทั้งหมู่บ้าน เพราะอะไรเราไม่วุ่นวายกับเขาครับแล้วเราอ่ะ คือปัญหาที่ที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันมันคือ มันคือผลประโยชน์อยู่เหนือ อยู่เหนือพระธรรมวินัยแล้วผลประโยชน์ไม่แคร์โยมอ่ะคุณทำได้ไง ข้าวปั้นข้าวแกงน้ำมันมาจากใครอ่ะ มาจากอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายกลุ่มนี้ครับ กลุ่มที่เป็นองค์ศาสนูปถัมภกยอยกพระศาสดาอยู่ทุกวันนี้ เขาเป็นผู้ดูแลให้ข้าวแกงและน้ำแต่ถามว่าบางทีไปฟ้องเขาเห็นโยมโยมบางคนเนี่ยโดนพระที่กรุงเทพฟ้องครับแต่โยมเขาอยู่จังหวัดเชียงรายครับ หลับตานึกภาพครับ แล้วรู้ไหมครับว่าโยมคนนั้นเคยถวายปัจจัยพระที่ฟ้องเขาเนี่ยเป็นล้านครับ แล้วพระรูปหนึ่งขับอยู่แถวแถวคอกวัวอยู่แถวแถวนี่เนี่ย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 ไอ้แถวแถวมวกเหล็กเนี่ย พระที่โตฟ้องโยมที่โยมคนนั้นอยู่นู่นปลายสุดด้ามขวานนู่นนะเขานั่งเครื่องบินมาเอาปัจจัยมาถวายเป็นล้านครับ วันหนึ่งปรากฏว่า ไม่รู้กินแหนงแคงใจอีท่าไหนครับ ฟ้องหมิ่นประมาทโยมด้วย โฆษณา ดูเขาทำสิครับโยมที่เอาเงินมาถวายเขาเป็นล้านนี่ แหมอย่างอาตมานี่ก็รอโยมคนนั้นอยู่อดเลยทีนี้ จะได้กับเขาสักล้านอดแล้วเราเพราะอะไรเพราะดันไปทำลายเขาไง ใครครับที่จะให้เงินเราเงินล้านเราโดยที่ ไม่อะไรในทรัพย์มีแต่พ่อกับแม่ครับ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คืออุบาสกอุบาสิกากลุ่มเนี้ยเขาให้เงินเราโดยด้วยพรหมวิหารธรรม โดยปรารถนาให้เราเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปรารถนาให้เราใช้สอยทั้งที่ผิดวินัยนะ สุดท้ายหันไปฟ้องเขา คุณดูคุณคุณดูสตอรี่เรื่องนี้สิน่าขำน่าสงสารโยมไหม เพราะโยมเชื่อว่าภิกษุบางรูปเนี่ยเป็นพระอรหันต์ อรหันต์ที่ไหนมันจะฟ้องโยมอ่ะอรหันต์ที่ไหนมันจะหิวเงินอ่ะเพราะอรหันต์เป็นผู้ไกลจากกิเลสเงินทองเป็นไปเพื่อความโลภครับ โลภคือหัวหน้าใหญ่ของกิเลสเลย นึกออกไหมครับหัวหน้าใหญ่ของกิเลสเลย เป็นลูกพี่เลย คิดดูสิครับ ถ้าหากคนไทยเรารู้ว่าไทยทานจริงๆแล้วไม่มีเงินมีทองเนี่ย จะทำให้ภิกษุของเรากลับมาทันทีเลย กลับมายังไงครับญาติโยมหนุกราบได้สนิทใจต่อไปนี้พระสงฆ์องค์สามเณรเราหยุดประเด็นปัญหามันเกิดจากเรื่องนี้ครับวัดเนี่ยเจ้าวาดวัดไหนที่อยากอยู่คนเดียวเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอต้องพิจารณาครับ ไม่ให้อยู่ครับ ถ้าอยู่ร่วมกับคนอื่นไม่ได้คือไม่ให้อยู่ไม่คือเอาออกจากเจ้าวาดเอาคนอื่นไปตั้ง แล้วไอ้คนนี้ตั้งแล้วไม่ไม่เข้าท่าเปลี่ยนครับ